สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาจะมารีวิวสินค้าจาก FC ค่ะ คุณขันชัยค่ะ คุณขันชัยส่งมาขายนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรดูสภาพกล่องเขา <laughs> ยับเยินมาก เพราะกล่องเขาไม่มีอะไรนะคะ กล่องเขาเบาแล้ว เหมือนจะดูสิ ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ ในกล่อง วันนี้มีอะไรบ้าง เหรียญที่ป้านาถรับคือ 10 บาท 41 และ 42 นะคะ แล้วมาดูกันว่า เหรียญที่คุณขันชัยส่งมาเป็นเหรียญอะไรนะคะเนี่ยค่ะกล่องนะคะ สภาพข้างในสภาพดีค่ะ ปกตินะคะ ไม่มีอะไรข้างในนะคะ แต่ข้างนอกเขากล่องเขาจะเยินๆไปนิดนึงค่ะ ก็มาดูกันนะคะ เนี่ยข้างในอยู่ในสภาพโอเคอยู่ค่ะ เพราะเขาห่อรัดกุมค่ะ แน่นแน่นหนา แพ็คแน่นหนารัดกุมก็เหรียญก็ไม่รั่วหล่นค่ะ เนี่ยถ้าแพ็คข้างในไม่แน่นหนานะคะ กล่องพอกล่องพังแบบนี้นะคะ เหรียญเราอาจจะ ร่วงหล่นได้เสียหายได้นะคะ อันนี้คือเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการเซฟอย่างดีเลยค่ะ เพราะห่อข้างในดีใช่ไหมคะเนี่ยแล้วสภาพกล่องเขาจะมาแบบเยินอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วถ้าเราห่อข้างใน ดี ก็ เหรียญเราก็จะไม่ร่วงหล่นเสียหายนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการป้องกันได้ดีมากเลยค่ะ มาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ห่อมาหลายชั้นค่ะเนี่ยค่ะการเสียหายได้ดีที่สุดเลยค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ10 บาทปี 41เขา ใส่เมาส์มาเรียบร้อยค่ะ นะคะ 41อุ้ยสวยงามค่ะ สวยงามถูกใจป้านาจังเลย นี่เลย41 3 4 5 เหรียญ สภาพ ดีทั้งหมดเลยค่ะ6 เหรียญ 7 เหรียญสภาพนี้นะคะ แสดงว่าคนที่เก็บรักษาเนี่ยคือเขารักเหรียญค่ะ เขารักเหรียญแล้วเขาเก็บไว้ดีค่ะ สภาพดี เขาคงจะเป็นนักสะสมแหละ แต่คงจะเยอะ มีเยอะเขาเลยมาแบ่งให้ป้านาถนะคะ เหรียญนี้เขาจะ หน้าเหรียญจะสึกไปหน่อยนะคะใจดีเห็นไหมคะโดน ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะอย่างนี้ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะแต่ก็ นั่นแหละค่ะเขาก็ชำรุดไปตามกาลเวลาเนาะเหรียญหมุนเวียนผ่านใช้คำว่าผ่านใช้อะเนาะหมุนเวียนเนาะ ก็ปกติของเหรียญหมุนเวียนแต่อันนี้คือ โดยสภาพโดยรวมดีมากค่ะดีมาก ค่ะ ครบ14เหรียญค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะ คุณขันชัยนะคะส่งเหรียญ10 บาทปี2541มาให้ป้านาถนะคะ14เหรียญด้วยกันค่ะ เดี๋ยวป้านาถรีวิวเสร็จป้านาถก็ จะโอนเงินไปเลยนะคะ ป้านาถแกะดูว่ามีกี่เหรียญจำนวนกี่เหรียญสภาพเป็นยังไงบ้างถูกต้องไหมครบไหมค่ะแต่นี้ถือว่าใช้ได้ค่ะสภาพดีค่ะ ก็จะมีสึกบ้างก็เป็นธรรมดารับได้นะคะอย่างเหรียญที่ป้านาให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะอย่างเหรียญนี้นะคะเนี่ยค่ะ เจดีย์เขาก็จะสึก เหมือนไปโดน ขูดข่วนมาแต่ข้างหน้ายังดีนะคะข้างหน้าดีสภาพดีค่ะขาแว่นอยู่นะคะ เหรียญเป็นปกติของเหรียญผ่านใช้แหละค่ะ คำว่าหมุนเวียนใช่ไหมคะเขาก็หมุนเวียนผ่านใช้ ค่ะอย่างนี้เลยนะคะป้านาขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าป้านารับนะคะป้านารับซื้อเหรียญ10 บาทปี41สภาพแบบนี้นะคะ ในราคาเหรียญละ100 บาทค่ะเหรียญละ100 บาทนะคะและ10 บาทปี2542นะคะสภาพ ถ้าสภาพแบบนี้เลยนะคะปกติเนี่ยค่ะ ป้านารับอยู่ในราคา30 บาทค่ะป้านารับ2 พ.ศ.ก่อนนะคะเพราะออเดอร์ป้านายังหาให้ลูกค้าไม่ครบ เขาสั่งมาเยอะค่ะป้านายังหาให้ไม่ครบนะคะป้านาจึงประกาศรับส่วนเหรียญปีพ.ศ.อื่นๆนะคะป้านาขอหยุดไว้ก่อนนะคะขอรับเพียง41และ42ก่อนสาเหตุที่ยังไม่รับปีอื่นเพราะว่า ตอนนี้มาเยอะมากค่ะมาตกค้างอยู่ที่ป้านาถเยอะมากป้านาถไม่สามารถที่จะรับ ไว้เยอะๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นป้านาถขอรับ41และ42ก่อนนะคะนี่นะคะเบอร์ไลน์ป้านาถนะคะ ทักไลน์มานะคะอย่าโทรนะโทรแล้วป้านาถไม่ค่อยได้รับนะคะ ป้านาถไม่ค่อยมีเวลารับค่ะเพราะว่า ต้อง ทำงานคนเดียวอะค่ะต้องขับรถแพ็คของ คุยข้อความลูกค้าคุยไลน์ลูกค้านะคะถ้ารับโทรศัพท์ท่านเดียวป้านาจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะป้านาจะไม่รับโทรศัพท์ขอให้ท่านนะคะทักไลน์มานะคะทักไลน์แล้วส่งข้อความมาทางไลน์ส่งรูปภาพมาทางไลน์นะคะ ป้านาตอบทุกคำถามค่ะแต่จะช้านะคะช้าถึงช้ามากป้านาตอบทุกวันค่ะทุกวันช่วงเช้ากับเย็นนะคะป้านาจะพอมีเวลาคือตื่นมาป้านาก็จะตอบก่อน นะคะรอบนึงแล้วช่วงระหว่างวันถ้ามีเวลาได้หยิบโทรศัพท์หรือว่า มีโอกาสอะค่ะป้านาก็จะตอบนะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืน ค่ะก่อนเข้านอนอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะป้านาก็จะมาไล่ดูโทรศัพท์ไล่เช็คไลน์แล้วก็จะตอบนะคะป้านาตอบทุกท่านค่ะ แต่จะช้านะคะช้าถึงช้ามากนะคะต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ ยืนยันนะคะยืนยันนะคะการันตีนะคะป้านารับจริงค่ะซื้อจริงจ่ายจริงค่ะ10 บาทปี41นะคะในราคา100 บาทและ10 บาทปี42ในราคา30 บาทค่ะแอดไลน์ป้านาถมานะคะส่งรูปมาให้ชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวป้านาถจะส่งที่อยู่ไปทางไลน์นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างคุณขันชัยส่งมาเนี่ยนะคะ14 เหรียญมี41อย่างเดียวเลยป้านาขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะขอบพระคุณมากแสดงว่าท่านเก็บไว้ท่านเป็นนักสะสมท่านเก็บไว้ เพราะท่านทำ เก็บไว้ดีมากเลยค่ะ อ๋อค่ะท่านเก็บไว้ดีมาก เนี่ยค่ะบ่งบอกถึงคนรักเหรียญนะคะบ่งบอกถึงคนเรียบร้อยนิสัยเรียบร้อยนะคะรักการสะสมใจเย็นค่ะ ค่ะ จริงๆนะคะนักสะสมส่วนมากนะคะท่านจะได้จริงๆเลยคือสมาธิได้แน่ๆค่ะได้สมาธิได้ความใจเย็น ได้ความรอบคอบ อย่างเช่นท่านขันชัยนะคะที่ส่งมาเนี่ยค่ะดูเลยว่าดูเห็นเลยว่าท่านนะคะท่านใจเย็นนะคะ ท่านละเอียดอ่อนนะคะพอดูเนี่ยค่ะเหรียญที่ท่านแพ็คนะคะท่านจะเอาเจดีย์ขึ้นนะคะขึ้นตรงหมดทุก เหรียญเลยนะคะเนี่ยค่ะ การแพ็คนะคะเนี่ยเขาก็จะดูนะคะขึ้นตรงหมดเลยนะคะแล้วก็จะเขียนคือด้านหลังเนี่ยเห็นพศอยู่แล้วใช่ไหมคะ41เขาก็จะเขียนด้านหน้าเพราะด้านหน้ามองไม่เห็นพศใช่ไหมคะเขาก็จะเขียนนะคะ10 41ค่ะ ค่ะบ่งบอกถึงความละเอียดรอบคอบค่ะความเรียบร้อย ค่ะข้างหลังนี่คือเห็นพศอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเขียนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เขาเขียนด้านหน้า10 บาททับ41ค่ะ นะคะอย่าลืมนะคะ ท่านใดมีต้องการจะขายนะคะทักไลน์ป้านาถมานะคะ 0626272555 นะคะไลน์ป้านาถนะคะป้านาถตอบทุกท่านนะคะป้านาถยังรับซื้ออยู่นะคะ10 บาท41และ42นะคะท่านใดมีและท่านใดต้องการขายทักไลน์มาส่งข้อความมานะคะเดี๋ยวป้านาถจะส่งที่อยู่ให้แล้วก็คุยตกลงกันมีเหรียญอะไรเท่าไหร่กี่เหรียญ41กี่เหรียญ42กี่เหรียญอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ที่อยู่ <laughs> จากกล่องนี้นะคะดู ยับเยินเลยค่ะกล่องเขาถูกบดบี้ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบคุณคุณขันชัยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ